สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักระหว่างวันที่ 5 ถึง 16 เมษายนนะครับ ของชาวราศีมิถุน คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายน ถึง 13 กรกฎาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีมิถุนทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อนหรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ แล้วก็ชาวราศีมิถุนท่านใดที่มีการเลิกรากับคนรักไป ไม่ว่าจะเพิ่งเลิกหรือเลิกกันไปนานแล้ว ถ้าคุณมาดูดวงในคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ตรง มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่าเนี่ยหลุดออกจากกันแล้วนะครับ คุณกลายเป็นคนโสดแล้วเนาะ แต่ถ้าเกิดท่านใดที่มีการเลิกรากับคนรักไป แต่พอมาดูดวงในคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันยังตรงอยู่ มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่ายังไม่ได้หลุดนะครับก็ให้ยึดถือคำทำนายคลิปนี้เป็นหลักต่อไปได้เลยเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ชาวราศีมิถุนว่าในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเนาะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณพยายามทำดีกับใครบางคนที่เขารู้สึกไม่ค่อยเห็นค่าคุณเลย คุณรู้สึกว่าทำทุ่มเทเต็มที่แล้วล่ะนะ แต่สิ่งที่ได้กลับมามันไม่ใช่เลยอ่ะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าความรักที่คุณมอบให้เขามันโดนย่ำยีมากๆ จนถึงจุดหนึ่งอ่ะคุณก็เริ่มหันไปมองทางอื่นบางท่านบางคนไปหันมองเรื่องการงานการเงินหรืออนาคต บางท่านบางคนไปหันมองคนใหม่ๆที่เข้ามา มันทำให้เขาคนนั้นรู้สึกมาเสียดายเป็นหมากห่วงก้างเกิดขึ้นซะอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ช่วงปัจจุบันล่ะเนาะ 4 เมษายนช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ช่วงปัจจุบันตอนนี้เหมือนคุณ ก็รู้สึกมีความสุขดี ในฐานะปัจจุบัน บางท่านบางคนมีความสุขดีในเรื่องการงานการเงิน บางท่านบางคนมีความสุขดีในเรื่องคนใหม่ๆที่เข้ามานะครับ แต่ว่าเพียงแต่ช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่าเขาเองพยายามมาสร้างประเด็น พยายามเรียกร้องความสนใจ พยายามทำตัวน่าสงสาร หรือบางท่านบางคนน่ะเขาไม่ได้เรียกร้องอย่างเดียว พยายามติดต่อคุณมาด้วยซ้ำแล้วก็พยายามสร้างประเด็นอะไรบางอย่างมาเพื่อดึงความสนใจจากคุณไปโฟกัสที่เขานะครับ ซึ่งคุณก็รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบอ่ะ ทำไมต้องมาวุ่นวายวะ ทำไมต้องมาสร้างประเด็น ทำไมต้องมาติดต่อในช่วงนี้วะ ในเมื่อมันผ่านไปแล้ว มันจบไปแล้วนะครับ มาเห็นค่าตอนนี้ทำไม เอาล่ะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ มาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ คือคุณเองก็รู้สึกไม่เอาแล้วกับคนคนนี้คุณรู้สึกว่าคุณทุ่มเทมามากเต็มพอแล้วตอนนี้ พอฉันมีความสุขแล้วอะฉันมีเรื่องงานฉันไม่มีความสุขเรื่องงานเรื่องเงินหรือฉันมีความสุขเรื่องคนใหม่ๆแล้วจะกลับมาทำไมฉันไม่ต้องการเอามาฉันก็เหนื่อยแต่ฝ่ายเดียวคุณเองไม่มีความพยายามเลยฉะนั้นฉันไปโฟกัสสนใจเรื่องสิ่งใหม่ๆดีกว่านะครับซึ่งตอนนี้คุณไม่อยากกลับไปเจอสิ่งเก่าๆที่มันทำให้คุณ มีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุขเลยแต่ก่อนมีแต่คอยวิ่งตามคอยนู่นคอยนี่แต่ตอนนี้ฉันมีความสุขแล้วฉันไม่กลับไปหรอกนะสิ่งเก่าๆแล้วเขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองก็ยังรู้สึกยังเสียดายอะยังอยากให้คุณอยู่ตรงจุดเดิมอยู่ที่เคยอยู่กับเขาอะฉะนั้นเขาก็เลยมองหาการเริ่มต้นใหม่กับคุณแต่ตอนนี้เขาเองก็ไม่กล้าเหมือนคนมีชะงักปักหลังอะจะให้ไปง้อคุณไปทุ่มเทให้คุณเขาก็ไม่กล้าเพราะว่า ตอนก่อนหน้านี้เขาน่าจะมีการไปอะไรล่ะไปพยายาม take action อะไรบางอย่างกับคุณนะแต่ว่าคุณเฉยๆคุณนิ่งไปเลยมันทำให้เขาไม่กล้าทำอะไรมากกว่านี้แล้วฉะนั้นตอนนี้เหมือนเขากำลังรอเวลาประวิงเวลาให้คุณน่ะ แสดงทำอะไรบ้างสิเนี่ยฉันก็ทำแล้วทำไมคุณไม่ทำมั่งมันเป็นลักษณะนี้ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ มาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็น2ชุดนะจ๊ะชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่5ถึง10เมษายนส่วนไพ่ชุดที่2เนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่11ถึง16เมษายนนะครับโดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีมิถุนบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะครับ มาดู5ถึง10เมษายนกันเนาะช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง5ถึง10เมษายนคุณเองก็ยังเหมือนเดิมไม่สนใจไม่อยากไปยุ่งข้องเกี่ยวฉันก็มีความสุขดีโอเคแหละบางครั้งบางครามันกลับไปคิดถึงเรื่องเก่าๆบ้างแต่คุณก็รู้สึกว่าไม่เอาอะ ให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมฉันไม่เอานะฉันพอแล้วดีกว่าฉันขอเปลี่ยนดีกว่าไม่เอาหรอกนะให้ไปวิ่งตามคนอย่างเธอฉันพอแล้วฉันเข็ดแล้วนะครับซึ่งคุณก็ค่อนข้างแสดงออกชัดเจนว่านิ่งเฉยกับเขามากจนเขารู้สึกว่าเมื่อไหร่คุณจะ มีปฏิกิริยามีอะไรตอบรับเขาสักทีหรือมีคำพูดอะไรกับเขาสักทีนะเขารอดูคุณมีการ take action อยู่นะครับในช่วงนี้ แล้วก็ระหว่างวันที่ 11 ถึง 16 เมษายนล่ะ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ 11 ถึง 16 เมษายน ช่วงนี้คุณจะนิ่งเฉยกับเขามากจนเขารู้สึกยอมแพ้อยากยอมแพ้แล้วเขารู้สึกว่าไม่อยากเล่นเกมแล้วว่ะทำไมฉันต้องมาเล่นเกมอะไรแบบนี้ด้วยเขาเองก็ไม่อยากคือเขาเองอยากได้ต้องการให้คุณมาติดต่อเขามาง้อเขามาเหมือนทำเหมือนอดีตที่ผ่านมาที่คุณไปทุ่มเทเขาเขาต้องการอย่างนั้น แต่พอคุณนิ่งเฉยไปมันทำให้เขารู้สึกว่า ไม่รู้จะทำตัวยังไง ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ให้คุณกลับมาหา ไม่รู้จะง้อยังไง ก็เพราะว่าคุณเองดูปิดประตูกับเขาไปซะหมดทุกทางเลย มันทำให้เขาค่อนข้างมืดมนมากๆเลยนะครับ แล้วก่อนหน้านี้เขาน่าจะถามไถ่หรือต้องการคำตอบอะไรจากคุณบางอย่าง แต่คุณก็นิ่งเฉยไปไม่ตอบเขา มันทำให้เขารู้สึกว่าไม่รู้จะทำไงต่อไป ไม่รู้จะเดินเกมยังไงต่อไปดี เขาคิดอย่างนั้นนะครับ เอาล่ะก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีมิถุนไว้แค่นี้เนาะ ชาวราศีมิถุนท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับ จะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะ